หัวร้อนมากกว่า ตอนนี้ก้นหนูจะระเบิดแล้ว
ไปเดินเร็วคิวเดินเดินเร็ว ไป นี่ก็คือสนามบิน นาวิกฮาวสตัด มาแล้วถึงแล้วถึงนาวิกแล้ว
ตอนนี้น่าร้อนมาก
ร้อนเหรอ
แล้วดูไอ้นั่น13ชั้น
อ่ะถึงแล้วเป็นไง
ไม่ได้คาดหวังค่ะ อยู่ๆเขาก็มาหาแสงเหนือเราด้วย
การขึ้นฝั่งแล้ว ตอนนี้เรามีหิมะที่เยอะที่สุดในโลกแล้ว ทุกคนดูหิมะสิ
เรากำลังจะเดินไปหารถกัน
การงานสร้างหิมะ
ชื่อรถก็คือ Enterprise
มันเอาอันนี้ไปได้เหรอ
ก็เข็นข้ามไป ขอไปหารถก่อน จอดไว้นี่ก่อน
ที่เล่นไหน
ครับ แล้วก็ออกจากสนามบินมานะฮะ ด้านเลี้ยวขวามาตามป้ายทางเดินนะครับ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ ก็ ฝั่งลานจอดรถจะอยู่ตรงข้ามสนามบินเลยนะครับ ก็หาง่ายมาก ไม่ยากเลย เนื่องจากสนามบินมีขนาดเล็กมากนะครับ ก็เราก็เดินข้ามถนนไปนะครับ อากาศก็หนาวมากเลยฮะสำหรับวันนี้หิมะเพิ่งตกไปในตอนเช้านะครับสำหรับรถนะครับ ในวันนี้เราเช่าของทาง Enterprise นะครับ ซึ่งร่วมกับทางบริษัท Alamo นะฮะ ให้บริการเช่านะครับ เราก็จองมาจากเมืองไทยนะครับ ราคาจองล่วงหน้า ต่อวันประมาณ 3,000 บาทนะครับ ไม่รวมค่าประกันนะฮะ ซึ่งเราก็สามารถมาจองที่นี่ได้เช่นกัน แต่ก็อาจจะมีความเสี่ยงนิดหน่อยในการจะเลือกขนาดรถแล้วก็ชนิดรถเนาะ ซึ่งรถก็มีให้เราเลือกหลากหลายนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวป้ายทะเบียนนะครับ Skoda Octavia นะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ของทาง Enterprise จะอยู่ริมสุดเลยนะครับ ลานจอดจะเป็น P10 นะฮะ ก็สามารถหาได้ง่ายมากนะครับ แต่อาจจะหนาวนิดนึงนะครับ อาจจะต้องเตรียมเสื้อหนาวมาให้พร้อมนะครับ โอเค เราไปดูรถกัน
รถก่อน รถกัน ไป
นี่ ไปฮะ ได้ เรามาเช็คในรถกันก่อนครับว่ามี อุปกรณ์อะไรให้บ้าง เครื่องมือนะครับ อุปกรณ์นี่ safety มีมาพร้อมเนาะ รถ ภายในสวยงามเลยครับ Skoda รุ่นนี้ โอเค ดูด้านหลังกัน โอเค เปิดออกมา โอเค มีแปรงเรียบร้อยนะครับ ครบถ้วนสมบูรณ์ มี safety ให้ ที่ใส่กระเป๋าค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลย เดี๋ยวเราไปรับ ทีมข้างหน้ากัน ครับ โอเค
4.4 กิโลนี้มันใกล้
ก็ได้นะ เรากำลังจะขึ้นสะพานนะครับ ครับ แล้วก็เส้นทางในนอร์เวย์นะฮะ ก็จะมีทั้งสะพานทั้งอุโมงค์ให้เราขับผ่านกันไปเรื่อยๆเนาะ แถวนี้เองนะครับ ก็ต้องใช้สะพานด้วยความระมัดระวังนะครับ ต้องมีการเช็ค ความเร็วของลมนะครับ หรือว่าตัวเส้นทางนะครับ ว่าจะมีการเปิดปิดหรือเปล่า เพราะว่าเส้นทางในนอร์เวย์จากสภาพอากาศที่เราเห็นเนาะ ก็จะเป็นทั้งพายุบ้าง ภูมิอากาศแบบเจอหิมะตกหนักบ้างครับ ก็ต้อง ระวังกันนะครับ
รอบที่สาม ค่ะรอบที่สามแล้วนะอันนาออกอีกมารอบที่สาม นี่ก็ไม่ใช่ขับรถค่ะ
คนขับรถก็พูดสองรอบแล้ว
อ่ะ
ลืมกดอัดนะครับ ก็วันนี้เราก็เดินทาง มาจากสนามบินนาวิกเนาะซึ่งเราบินจากออสโลมานาวิกวันนี้เนาะวันนี้วันศุกร์ที่ 27 นะครับปลายเดือนมีนาก็จะเจอสภาพอากาศอย่างนี้แหละ
ทุกคนค่ะตอน นี้อีก2 ชั่วโมง 32 นาทีจะถึงที่พัก
โอเค ใช่ เราเดินทางมาไกลแล้ว นี่คืออากาศเดือนมีนาใช่ไหม
โอเค เจอเหตุนิดหน่อยที่ต้อง เคลียร์ถนนนะครับ ก็มีการขอหยุด รอในการใช้รถเคลียร์ถนนแป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้หิมะกำลังตกเลย
ชื่นชมหิมะไปก่อนอู้ฝั่งนู้นสวยมากเลย
นะครับ ฝั่งนู้นสวยมาก
โอ้ my god สูงมาก
เลย
สวยมากอุ้ยหิมะสวยอ่ะ อยากจะออกไปยืนแบบ
ดูบรรยากาศหิมะตกกันวันนี้นะครับ ดูหิมะนะครับ ตอนนี้หิมะก็ตกลงมาแล้ว ลงบนเสื้อเลย เจอหิมะกันอีกแล้วทริปนี้ของเรา เปียกนะครับไม่เอา อ้าวนา
<laughs>
นา
อะไรคะ
เป็นไงคะทริปนี้
เมื่ออยากไปถึงที่พักแล้ว
ทำไมล่ะ
นานแล้ว
ก็ยังไปดูอะค่ะ
ดูอะไรคะ
ดูห้อง
ดูห้อง
เหมือนเดิม
เดี๋ยวเราจะไปรีวิวห้องพักที่ Lofoten Base
เบสแค
เบสแคม
ม
Camp
ปิ้ง
หรือแคมปิ้ง <laughs> ไม่น่าใช่เลยนะ
<laughs>
วันนี้ก็จะเป็นเชฟโป้ใช่ไหม
ใช่เชฟโป้
ทำอะไรอ่ะ
อย่าลืมไปสั่งซื้อ
มาซื้ออะไร
โกเปอร์ด้วย
ขายชาเขียวไม่ได้เอาชาเขียวมาขายที่นอร์เวย์
tie-in ลืม tie-in ลืม tie-in
นะวันนี้วันเที่ยวอะไรของเราแล้วที่ออกเดินทาง
วันนี้วันที่
วันที่ 2แล้วใช่วันแรกเราไปไหนมานะ
2 เรา
เราอยู่ในเมือง
วันแรกเราอยู่ออสโลกันทั้งวันเนาะซึ่งจ่ริงๆออสโลก็เป็นเมืองที่ไม่ได้ใหญ่มากสามารถอาจจะเที่ยวในวันเดียวจบได้ถ้าเราขยันเดินเพียงพอ
ใช หนูมีอะไรจะบอก
เมื่อวานเราเดินกี่ก้าว
โห
ห้าสอง
เมื่อวานหนูสู้มาก
โอ้โหสูงมากเดินกี่ก้าว
ไม่รู้
ให้น้าปลาถือหน่อย
นะ
เอา
เรื่องกี่ข้าวนะปุ๊
เดินกัน 20,000 กว่าก้าว
<laughs> เยอะไหมคะทุกคน
น่าจะเยอะ
หนูบอกให้เมื่อวานตอนกลาง
ก็ รับประทานยากันไปคนละ เม็ด
เมื่อวานพวกเรากินมาม่ามา4 ห่อ
กี่ห่อนะ
4 ห่อ
หมดยัง
หมดแล้ว
วันแรกเองนะ
ใช่วันแรกกิน4
ยังไม่
ห่อแล้วกินกับพี่อีคิวคันนั้น
คันน่ะ
คันหลังเลยค่ะ
คันหลังใช่ไหม
ก็วันนี้จะเป็นรถทริปเนาะตลอดช่วงโลโฟเทน 4-5 วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ก็จะพาไปดูที่สวยๆกัน แล้วก็คงต้องมาลุ้นกันดูว่าอากาศจะดี พอที่เราทำบุญมาหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเจอกัน
โย่เดี๋ยวเจอกันที่ห้องพัก
ที่ ห้องพักครับ
โย่ บ๊ายบาย
ครับ
ดูวิวปั๊มที่สวยที่สุด แห่งหนึ่งในโลโฟเทนนะฮะ เราก็อยู่กันที่ปั๊มเคตรงแถวซัวแวร์นะครับ ก็ ตรงปั๊มเองก็จะมี มินิมาร์ทมีตัว location ต่างๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นท่าเรือเนาะ เป็นท่าเรือก็ สวยงามมากเลยครับ มีวิว ใครที่สนใจก็สามารถจะ จ้างเรือไปตกปลาได้เนาะก็จะมี ให้ตกปลา นี่ฮะ สวยมาก โอเค นี่เราอยู่กันที่โลโฟเทนแล้ว นะครับ สวยงาม สวยมาก นะครับ ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ ที่พักเนาะ ก็ ที่พักของเราก็จะ อยู่ ที่แถวแถวเลกเนสนะครับ ก็จะใช้เวลาเดินทางสักประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ ห่างจากที่นี่ไป ยังไงก็เดี๋ยวไปพบกันที่เลกเนสนะครับ วันนี้เราพักกันที่ Lofoten Base Camp See you.
ป่า อ๋อต้องกดกริ่งปะฮัลโหล
Hello. Chicken.
Yes.
Nice days.
Yeah, you too.
But not nice for us. <laughs>
What?
Yeah, we expect about the weather, but condition is not good.
I think it will be better tomorrow.
Tomorrow, yeah.
Yeah,
I guess
I hope so.
I hope so.
Yeah.
<laughs> Thank you so much. Enjoy.
เออใช่
มันหนาว
ถ่ายวิดีโอกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวห้องมัน
นี่นะครับ Lofoten Base Camp ครับ เราได้ห้องเบอร์ 38 ไปกันเลย และนี่คือ ห้องพักของเรา เชิญครับ ตามมาเลย เข้ามาก็ โอเค เข้ามาก็จะเจอห้องน้ำก่อนเลยนะครับหนึ่งห้องนั้นนี้
โอเคมาดูห้องน้ำ โอ้นี่นะครับมีเครื่องซักผ้ามีผงซักฟอกให้เรียบร้อยเลย นี่นะครับเราได้ห้องแรก มีตู้อาบน้ำเรียบร้อยนะครับไปดูกันข้างในดีกว่า เปิดไฟ ข้างในก็จะมีห้องนอนนะครับนี่หนึ่งห้องเป็นเตียงใหญ่เลยนะครับ ปึ๊บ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  โอเคสวยงามนะครับมีฮีเตอร์โหห้องสวยเลย มีตู้เรียบร้อยนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องรวมของพวกเรากันนะครับ ไปนะพาชมหน่อยสิ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ อันนี้คือห้องครัวมีมีดด้วยแต่ต้องระวังนะคะ
โอเคเราจะมี นี่ครับมีทีวีมีระเบียง
ทีวีแบบ หนูบอกให้
แล้วก็มีชั้น2นะฮะ
รูปภาพนี้สวย
แล้วก็ครัวของเรานะครับก็เข้ามาจะเจอครัวดูในครัวมีอะไรบ้าง
ตู้เย็น
ตู้เย็นไม่มีอะไรเลยในตู้เย็น
เหมือนมีของวะ
มาว่างเปล่า
ทุกคนคะทุกคน
ไม่รู้ ครับ
โอ้
โอ้มี dishwasher ที่ล้างจาน
ที่เก็บยา โอ้ถังขยะ
ถังขยะ น้ำยา
มีหลายอย่าง
มีไมโครเวฟมีขนมปังโอ้จานชามเพียบนะครับ
ทุกคนคะดูนี่เลย
พร้อมมาก
โอ้
แก้วน้ำเครื่องดื
มีส้อม่ช้อนมี
ม
คุ้มกับราคามาก
นี
มีด่
ดูนี่สิ
คุ้มกับราคามาก
มีที่ล้างจานน้ำยาล้างจานเรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ถือว่าครบครันมากเลยนะครับ
ทุกคน
มีมีดนี่ครับ
ดูนี
นี่โอเคเปิด
่
เอ๊ะไฟตรงหูดไม่ติดนะโอ้ดูจานชามช้อนส้อมพร้อมนะครับ
มีที่เปิดด้วย
ถอย
เราพร้อมขึ้นไปข้างบนกันยัง
นี่
โอ้ทุกคน
โอเค
โอ้มา
นี่มาดูวิวของเรา ด้านนอกกั้น
โอ ที่เก็บ ข้างนอกมีหิมะเยอะมากเลยค่ะ
โอ้เสียดายวันนี้ฝนตกนะครับซึ่งเราระเบียงนี่ private มากเลยครับ ข้างๆก็จะเป็นที่ตากปลาเลย ครับออกมาโหถือว่าได้ตำแหน่งวิวที่ดีมากดูความสวยงาม นี่ฮะ โอเค
พร้อมขึ้นไปข้างบนกันเลยค่ะทุกคนไปแล้วพี่คิว
ไปดูข้างบนกัน ไป เดินขึ้นไปเลยเร็วเดินขึ้นไป
โอ้ สวย
ด้านบนก็จะมีอีกทั้งหมด2ห้องนะครับ
สุดยอด โอ้โห สวยสวย
นี่ห้อง น้ำไม้
เย้ ห้องน้ำใหม่นอนกับใครเหรอคะเนี่ย
ต้องหาคนมานอนด้วยแล้ว
น้าป้า
ไปนี่ก็จะเป็นเตียง
ทุกคน ห้องนี้เหมือนกันนะคะ
ระเบียงด้านบนเนาะนี่ก็จะเป็นระเบียงด้านบน
ห้องนี้เหมือนกัน
ขึ้นจากบันไดมาก็จะมีห้องด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะครับ
โอ้ ดูได้ด้วยนี่
4เตียงโอเค
อันนี้คือที่เก็บของนะคะ
แล้วก็นี่เป็นห้องน้ำอันใหญ่มาก
อันใหญ่
ใหญ่มากมาก
ใหญ่มาก อันนี้คือเอา
คุ้มกับราคามาก
ฉี่
โอเค
ฉี่บอล
โอ้ ครับแล้วตรงนี้เอาไปทำอะไรเนี่ย
ไปนั่งเล่นครับ
นี่ไงหนูเอาไว้หน้าแบบนี้
โอเคลงมาด้านล่าง
Let's go.
ไม่ปิดไฟเหรอ แล้วป้าไม่ปิดไฟเหรอ
โอเค
หมดนี้
และนี่นะครับก็เป็นที่พักของเราที่โลโฟเทนชื่อว่า Lofoten Base Camp นะครับ มาเชิญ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  เป็นไงฮะ
ดีใจมากเลยค่ะที่ถึง
สวยไหมสวยไหม
สวยมาก
สวยมาก
อ่ะไปดูวิวข้างนอกกันอีกทีหนึ่ง ไปอีคิว นี่ด้านนอกด้านนอก
ของแท้คือข้างนอก
ของแท้
โอเคครับ
ระวัง
เดี๋ยวมาเจอกันตอนอยู่อาศัยจริงแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงโอเค
ไปดู
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นวันที่ 3 นะครับ จากที่เราได้พักกันที่ Lofoten Base Camp เนาะเราจะมุ่งหน้าไปที่เมืองออลนะครับ ก็เป็นเมืองท้ายสุดของเกาะโลโฟเทนเนาะวันนี้เราก็จะไล่เที่ยวตั้งแต่เมืองออลกลับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ออลสกีซอยหรือว่าตัว หำน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปดูบรรยากาศสวยๆเนาะระหว่างทางวันนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับ ก็จะมีฝนแล้วก็หิมะตกในช่วงเช้า แล้วก็ช่วงบ่ายตรงสกีซอยก็อากาศค่อนข้างสดใสมากนะครับ ระหว่างนี้เราก็ชมวิวไประหว่างทางนะถนนในเส้นทางของตัวนอร์เวย์หรือว่าเกาะโลโฟเทนเองไม่ค่อยมีเส้นกลางนะครับ ฉะนั้นอาจจะต้องขับด้วยความระมัดระวังเนาะ ถนนสาย E10 ที่เราขับมาก็ สามารถแวะชมจุดชมวิวต่างๆได้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ฮะระหว่างเส้นทางก็จะเป็นสะพานข้ามเกาะ เขาทำไว้ดีไซน์ค่อนข้างสวยงามนะครับ ก็จะเป็นสะพานสูงๆไว้ให้ทางเรือข้ามผ่านเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีก Highlight หนึ่งที่เราสามารถจอดเที่ยวได้เรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านออลนะครับ ก็ ร้านปิดเหมือนจะปิดหมด หรือเปล่า นี่ก็จะเป็น หมู่บ้านออ
ไม่มีของเลยใช่ไหม
ตอนนี้เราอยู่ที่จุดจอดรถ ตรงนี้ ต้องเดินลงมาข้างล่างนี้
จากจุดจอดรถนะครับ เราก็จะเดินกันไปเรื่อยๆตามทางนะครับ ก็ ฝนก็ตกนะครับในวันนี้นะครับ ก็ สามารถเดินเข้าไป ภายในหมู่บ้านได้เลยนะ ซึ่งเมืองออเองก็ถามว่า อาจจะมีพิพิธภัณฑ์ไวกิ้งนะครับ หรือว่าชาวประมงเนาะที่ อยู่ในเมืองนะครับ ก็ต้องเสียค่าเข้าไป เราก็มาแวะชมสถานที่นะครับ มาถ่ายรูปกับป้ายเมืองออนะครับ แล้วด้วยความที่ฝนตกด้วย ก็เลยแวะได้แป๊บเดียวเนาะ ก็เราจะเดินเข้าไปดูในหมู่บ้านกัน
ตอนนี้ก็ มาถึงหมู่บ้านออกันแล้ว นะครับ เราก็จะเดินไปชม ไปออกัน วันนี้ก็อากาศอาจจะขมุกขมัวมีฝนนิดหน่อย นี่นะ ตอนนู้น จะเป็นหมู่บ้าน ออลนะครับ ที่เราเพิ่งกลับออกมา ตอนนี้ก็จะเป็นเส้นทาง โอ้ดูวิวข้างหลังสิ สวยงามมาก
คิวทำไมทำแบบนี้อ่ะเสื้ออยู่ไหน ใส่หมวกแบบนี้เลย
โอเคครับ ทริปด้านไป เราก็อยู่ที่ร้านอนิต้านะครับ มาถึงแล้วจะไปชิมซุปครีมซีฟู้ดกัน
ครับ แล้วก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับร้านที่แนะนำเลยชื่อร้าน Anita Sjomat หรือว่า Anita Seafood เนาะอยู่แถวสกีซอยนะครับ เราขับรถย้อนกลับมาจากเมืองออเนาะวันนี้ก็ฝาเปิดพอดีนะครับ แวะมาทานเที่ยงที่นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นร้านอาหารที่อยู่ในใกล้หำน้อยนะครับ แล้วก็วิวสวยมากนะครับ เราก็จะสามารถทานไปชมวิวไปได้นะครับ ดูวิวด้านหลังก็จะเป็นภูเขานะครับ แล้วก็มีหิมะปกคลุมอยู่ที่ยอดภูเขานะครับ บวกกับ ร้านนะครับ ยื่นออกไปอยู่ในแบบตรงฟยอร์ดนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ แล้วก็อยู่ใน location ที่ทุกคนต้องมาถ่ายกับบ้านเหลืองนะครับ ที่เป็น Highlight ของเราเลยเหมือนกันนะครับ ก็ชมบรรยากาศโดยรอบดูนะฮะ ค่อนข้างสวยงามมากครับ ก็ต่อกันเลยก็คือเข้าไปในร้านนะครับ ก็ ร้านอนิต้าก็จะเน้นเป็นอาหารพวกแซนด์วิชหรือว่าซุปนะครับที่เป็นซีฟู้ดเนาะก็จะมีสินค้า ของ local ที่นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาคอดตากแห้งเนาะก็จะมีหัวปลาเรียงรายให้ดูนะครับ แล้วก็มีการ display ตัวการตากปลาเนาะเข้ามาก็จะมีตัวสินค้าให้เราเลือกซื้อด้วยนะครับ ก็ใครที่สนใจก็สามารถลองชิมลองเลือกซื้อได้ถ้าถูกใจอันไหนนะครับ สำหรับ อาหารนะครับที่เราสั่งมากันวันนี้นะครับ ก็ หลักๆก็จะเป็นกลุ่มเมนู Highlight นะก็จะเป็นพวกซุปนะครับซุปซีฟู้ดนะฮะก็จะใส่กุ้งใส่ปลาแซลมอนนะครับ แล้วก็แซนด์วิชนะครับ แล้วก็ขนมนะครับ cinnamon bun เนาะ แล้วก็นี่เด็กๆของเรานะฮะกำลังอร่อยกับช็อกโกแลตยืนอยู่เลยนะครับ แล้วก็ โอ้โหดูวิวด้านนอกก็จะสวยงามนะครับท่ามกลางกินช็อกโกแลตท่ามกลางวิวนะครับ นี่แหละฮะนี่ก็จะเป็นวิวนะครับ ที่เราทานไปสามารถมองชมไปได้เรื่อยๆเลยนะครับสำหรับร้านอาหารนะครับ ก็นั่งได้ทั้งภายในและภายนอกเนาะซึ่งภายนอกเองวันนี้ก็อากาศก็ค่อนข้างหนาวนะครับ เราก็เลยเลือกนั่งกันข้างในนะครับ เพื่อชมวิวนะฮะ สำหรับด้านนอกของแอนิต้านะครับ ก็สามารถเดินมาถ่ายรูปกันได้นะครับ แล้วก็มันจะมีท่าอยู่ด้านข้างนะครับ เราสามารถเดินลงมาแล้วก็ถ่ายรูปจะเห็นไปถึงหำน้อยด้านหน้าไกลๆด้านนู้นนะฮะ ก็ออกมาชมวิวกันได้นะครับ ซึ่ง ช่วงนี้เองก็จะเป็นหน้าหนาวเนาะเราเองก็อาจจะเจออากาศหนาวที่ค่อนข้างเย็นมากนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นตึกบ้านเหลืองนะครับ Highlight นะครับ แล้วเราก็ เอารูปมาแปะให้ชมกันนะครับ ก็จะเป็นรูปบ้านสีเหลืองนะครับ ที่ถ่ายออกมาติดภูเขาด้านหลังนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมด้านข้างของบ้านเหลืองนะครับ ก็อาจจะเป็นบ้านพักด้วยก็ต้องระมัดระวังเรื่อง ความ private ของผู้เข้าพักนะครับ ซึ่งระหว่างที่เราไปก็ไม่มีใครเข้าพัก แล้วก็เดินไปถ่ายรูปกันได้นะครับ หลังจากทานอาหารเสร็จนะครับ จริงๆเราแวะไปหำน้อยก่อนเนาะก็มีการถ่ายรูปแต่เราก็ไม่ได้ถ่ายเป็นภาพบรรยากาศมาให้ดูเนาะสวยมากนะครับ ด้วยจังหวะที่เราไปถึงหำน้อยก็ฟ้าเปิดสดใสนะครับ ก็อยู่ในจุด Highlight ที่เดินไปถ่ายรูปกันนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ระหว่างทางกลับเนาะเราก็จะเจอกับ ราวตากปลาคอดตากแห้งอย่างนี้นะครับ ก็สามารถแวะจอดถ่ายรูปได้เช่นกันนะครับ ก็ค่อนข้างเป็น Highlight ของในเกาะ Lofoten แห่งนี้นะครับ Ramberg Beach
ไอ้ที่มันเป็นที่เก็บของสีแดงๆอะไรอ่ะ
เดินไปดิ
ไอ้สองคนนี้ก็มองเหมือนกัน
น้ำมันเค็มหรือมันเย็น
ไปลองกิน
เราจะได้ไปเจอทะเลกันนะคะ
ไปลองกิน
ใช่ เราจะเดินไปทะเลกัน
ไม่ไปไม่ได้ ไม่เคยกินน้ำทะเล ไม่เคยกินน้ำ ไม่จำได้ไหมหนูเล่น
เรา
จำได้ไหมที่หนูเล่นเซิร์ฟแล้วหนูตก ครูจำได้ที่ตอนนี้คือตกยกไปหนึ่ง
นี่เรากำลังจะมาที่ Ramberg Beach กันนะฮะ
ตอนที่เราเล่นหนูเล่น
ก็
น้ำทะเล
จะเป็น beach ที่ทะเลขาวไอ้ทรายขาวใสมากนะครับ เดี๋ยวให้ชม beach ดีกว่า
น้ำทะเลที่แย่ที่สุดในโลก
นี่ฮะ beach ช่วงเวลา
จริงไหม
4:28 นาที ทะเล
เฮ้ยทำไมทะเลมันมีรูน้ำแบบเนี้ย
นี่คือทะเลที่
ไม่ตายแล้ว น่ารักอ่ะ ก็คือบอกไงว่ามานี่
ชอบอ่ะชอบความแบบ เขาเรียกว่าอะไรหักมุมอ่ะไม่ตายนะ
อนู
ที่มีมัน
ลูกไม่ตายแต่พ่อมันจะตาย
อนู ไป
ดูน้ำสิ
ไปเร็วอนูมาเดิน
หนูจะจมปะเนี่ย
ไม่จมมันนะอย่าหยุดนิ่งดิ เดี๋ยวมันดูด นี่ครับ จะมีที่ไหนมีทะเล ติดหาดทรายขาวแล้วมีภูเขาเป็นหิมะอย่างนี้ โอ้สวยงามมาก
แล้วก็ไอ้ไม่จมใช่ไหม
ไม่จมค่ะ
โย่ สวัสดีทุกคน
ที่นี่คือ Ramberg Beach
โย่ ที่นี่หนูอยากรู้จังว่าน้ำมันเค็มหรือเปล่า
อ้าว ต้องพิสูจน์แล้ว
ต้องกินเข้าไป
แย่แล้ว
หนูล้อเล่นจ้ะ แล้วก็ตรงนั้นมัน จะตกเข้าไปได้เหรอ ป๊าป๊าต้องรีบมานะ
หลังจากชมวิวเสร็จจากหาดแรมเบิร์กนะครับเราก็เดินทางกลับกันที่พักนะครับ แล้วก็กลับไปที่ Lofoten Base Camp ของเราเนาะก็เดินทางกลับมาระหว่างเส้นทางก็อย่างที่ได้บอกไปในตอนต้นเนาะ เส้นทางของถนนในโลโฟเทน ไม่มีเส้นกลางนะครับ <laughs> ก็ขับรถกันก็ต้องรักษากฎระเบียบนะครับ ตามที่เขากำหนดนะครับ แล้วก็สามารถชมวิวได้อย่างสวยงามตลอดทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ภูเขาหิมะที่อยู่ใกล้ตามากๆนะครับ สวยมากเลยนะฮะ แล้วก็ระหว่างเส้นทางนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการล่าแสงเหนือเนาะก็สามารถขับรถออกมาในจุดที่อยู่ระหว่างเส้นทางของเลกเนสแล้วก็มาหาดแลมเบิร์กได้นะครับ ก็จะมีจุด ถ่ายรูปนะครับแสงเหนือหลาย ๆ จุดเลย แล้วก็ค่อนข้างมืดนะสามารถชมแสงเหนือได้อย่างชัดเจนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับโกโป้นะครับ ก็ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ